สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดูชำไหลสตรอเบอรี่ที่เราชำไว้นะคะ นี่นี่ค่ะจากต้นแม่นะคะหนึ่งถุงขาวที่เราซื้อมา แล้วนี่ก็เป็นต้นแรกที่เราปักชำไหลนะคะ คือน้องก็มีไหลต่อไปอีกนั่นแหละ แต่ว่าลองเช็คดูแล้วน่าจะตุยไปแล้วไหลต่อไปเนี่ย คือ ก็ทางเล็กมากสี่นิ้ว แต่น้องคือเติบโตมาอย่างดีเลย เรามาดูต่อไปคืออีกกระถางหนึ่งนะคะคือ เราก็ชำมาจากต้นแม่ต้นเดียวกันเลยค่ะ แล้วนี่ตัดไหลออกไปแล้ว แล้วความพิเศษอยู่ตรงนี้น้องมีไหลไปอีกค่ะทุกคน ฉันก็ตื่นเต้นไม่ไหว ฉันก็เอาไปปักชำอีกแล้วน้องก็เติบโตมาดูใบเขียวอ่อนๆสิ กำลังโตมาอย่างดีเลยอุ้ยตื่นเต้น ยังไม่พอนะคะทุกคนนอกจากสองต้นนี้แล้วก็สามต้นอ้าวแล้วนี่ต้นแม่มาดูตรงนี้อีก มีอีกหนึ่งกระถางค่ะทุกคน แล้วอันนี้คือพิเศษสุดๆน้องออกดอก ฉันชำด้วยตัวเองแล้วน้องออกดอกคือมันเป็นความตื่นเต้นมากๆเฮ้ย แล้วมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้กินสตรอเบอรี่ลูกนี้ไหมนะ